สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน มื้อนี้ปุ๊บปั๊บสิพามาเบิ่ง อันใดก็จะฟาร์มบ่เนาะ ฟาร์มหน่อไม้ฝรั่ง อยู่ภูเรือค่ะ
พูดได้อยู่
ฮะ ก็ภูเรือไม่ใช่เหรอ
หนองเรือครับ
หนองเรืออ๋อหนองเรือ
น้องเรือ
โอ้ภูเรือมันอยู่พู้นเนาะ
เรือครับหนึ่งเรือ
อยู่หนองเรือหนองเรือ
เมืองเลยหุ่น
อันนั้นมันเมืองเลย อันนี้อยู่ขอนแก่นจ้ะ อันนี้คือ เราสิเอาไปเฮ็ดกับข้าวให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกินเย็นนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง ทั้งหมด50โลเนาะจ้ะอ้าย อ้ายได้แถมให้หนูบ่นี่
แหลมอยู่ครับ
แถมอยู่ ทั้งหมดนี่50กิโลค่ะนี่ จากอ้ายฮักเกาหลีคือเก่าพี่น้อง แล้วก็สิไปซื้อหมูอยู่แมคโครจ้ะ20โล เอาไปผัดใส่กัน เพราะว่าเฉลี่ยแล้ว อันนี้50โลนี่มันหลายแรง บวกกับทีมงานเรา200กับ300คน แล้วก็หมูก็สิไปหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ประมาณจัก
หมู5 โลครับ
<laughs> อ้ายเลาว่าหมู5โล เบิ่งเจ้าของฟาร์มหล่อหล่อพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
อันนี้อยู่ไสก็จะสิได้บอกพี่น้อง FC เพิ่นบัดถ้าเพิ่นอยากมาซื้อไป
ไล่อะไร
บ้านดงน้อยครับผม
บ้านดงน้อย
อำเภอภูเวียงครับ
บ้านดงน้อยอำเภอภูเวียง
จังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้อง บ้านดงน้อยอำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เพิ่นเป็นฟาร์ม
เพื่อหนองเรือครับ
โอ้ยพนัน
อำเภอหนองเรือครับ
โอ้ย อิหยังนี่
<laughs>
<laughs>
ป้าปา
ใกล้ๆครับมันอยู่ใกล้กันครับหนองเรือภูเวียง
อยู่ใกล้กันมันเขียนรอยต่อครับ
เออ
อะไรต่อ
มันเขตรอยต่อมันอยู่ใกล้ๆกัน ใจมันก็เลยไปพู้นแล้ว อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ้านดงน้อย อำเภอภูเวียง
นี่ครับไอ้
จังหวัดขอนแก่น
ฝากครับ ออกจากสวนได้ไหม
โอ้ อันนี้ฝากเฮ็ดกับข้าวนำบ่จ้ะ
ครับผม
นี่เจ้าของฟาร์มเพิ่นฝากไปเฮ็ดร่วมเฮ็ดกับข้าวนำสองมัดค่ะพี่น้อง
ยังไง
แต่อั่นปกติปุ๊บปั๊บเนาะ เป็นคนมักกินหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ผัดใส่ ไอ้
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยซื่อบ่ได้ใส่หยังแหมจ้ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย แค่นี้ก็อิ่มละ อันนี้อ้ายเลาเอาให้ไปเฮ็ดนำสองมัดใหญ่ค่ะ ขอบคุณจ้า ฝากพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทุกคนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบอร์ติดต่อ บัดถ้าลูกค้า อยากได้ หน่อไม้ฝรั่งไปเฮ็ดกินหรือเอาไปขายแม่นบ่จ้ะ ไปขายเอาไปขายก็ได้แม่นบ่จ้ะเพิ่นถ้าสมมุติว่าเพิ่นติดต่อมาจั่งซี้จ้ะ อ้ายก็มีส่งให้เพิ่นแม่นบ่จ้ะ
ครับก็ต้องติดต่อกับเถ้าแก่อีกเทื่อ
ต้องโทรมาถาม
ติดต่อ
หนึ่งครับ
อ๋อ ติดต่อเถ้าแก่ทีหนึ่งขอเบอร์แหน่จ้ะ
ครับ
ขอเบอร์แหน่ ขอเบอร์ให้ติดต่อเนี่ยจ้ะผู้ขาย
ครับ เบอร์ 0903505694 ครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่งจ้ะอ้าย
0903505694 ครับ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้คือราคาส่งเดะนี่เนาะอ้ายเนาะ ที่เรามาเอานี่ราคาส่งเดะพี่น้อง ราคาส่งจากสวนเด้จ้ะ มาเบิ่งสิพาไปเบิ่งพี่ มาเบิ่งพี่ แม่เราเอื้อยเราอันแยกประเภท อันนี้คืองาม อันนี้คือเกรดงามบ่จ้ะเอื้อย
จ้ะตูมจ้ะ
เอาเอิ้นตูม <laughs> มีตูมมีบานอีกดิ
<laughs> จ้ะ
อันนี้ตูมแม่นว่าจ้ะจังซี่
จ้ะ
จังซี่คือตูม
อันนี้เกรดใหญ่ไซส์ใหญ่
อันนี้เกรดใหญ่ไซส์ใหญ่เกรด A เกรด A ก็คือนี่เกรด A อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่เพิ่นสิมีหลายๆเกรดเห็นบ่คะพี่น้อง นี่มีหลายๆเกรด แต่ว่าเกรดใหญ่นี่งามเนาะจ้ะอันที่ว่าเกรดใหญ่นี่ที่บัดยามพวกหนูมักไปซื้อนำห้างหั่นนะแม่นบ่จ้ะเกรดใหญ่นี่คือขึ้นห้างบ่เอ้ย
อันส่งนอก
เป็นส่งนอกครับ
โอ้พี่น้อง เกรดใหญ่นี่เขาเจ้าส่งนอกเพิ่นอันที่ว่าเฮากินอยู่ในห้างไหมบัดยามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นคนมากินหน่อไม้ฝรั่งแห้งนี่อันนี้จ้ะอันนี้ซื้ออยู่เทิงห้างกำนี่บ่แม่น400-500พุ่นบ่อยู่เทิงห้างเอาเลยเนาะ
จ้ะ
แพงจ้ะ
แพง
แต่ว่าอันนี้เฉลี่ยนี่กำนี่ประมาณเท่าใดจ้ะอยู่นี่
โลนึงนี่บ่จ้ะ
เนี่ยนะจ้ะอันเนี้ย
โลกว่า
ว่าโลครึ่งครับ
จ้ะอันกำนี่ประมาณโลครึ่ง100กว่าบาทแม่นบ่จ้ะจากนี่
ราคา
ถ้าสมมุติหนูซื้อกำนี่ไหมสมมุติหนูซื้อกำนี่ได้เฉลี่ยจักบาท
เท่าไหร่โลละ150จ้ะ
180
180นี่ประมาณ200ต้นๆว่าแต่ถ้ากำนี่คันเฮาซื้อเทิงห้างประมาณ400-500พุ่นนี่เนาะเนี่ยกำนี่เพราะว่าปกติปุ๊บปั๊บมากินแบบนี้ไส้นี่อยู่เทิงห้าง แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้ส่งในไทย เนี่ยไส้เนี่ยเพิ่นส่งไปนอกค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดปื๊ดต่างชาติได้กินฝีมือคนไทยปลูกเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยติดต่อมาเลย กินของคนไทยนี่แหละค่ะ อุดหนุนของคนไทยเฮานี่แหละผู้ใดมีตั้งหลายเกรดนะคะนี่เพิ่นกำลังเลือกอยู่ เลือกใส่คัดเกรดคัดใส่มันบัดนี้มันย่ำยำ
ยำ
ผัดใส่ <laughs> ผัดใส่น้ำมันหอยมันย่ำยำกรอบกรอบกรอบอุ๊ยมื้อแรกนี่บ่ได้เฮ็ดให้เด็กน้อยมื้อเด้นี่สิลักเสี่ยงไว้อยู่
เอาไปทำอะไร
สิลักเสี่ยงไว้ไปผัดใส่น้ำมันหอย แล้วก็ซื้อกุ้งสดมาใส่ <coughs> ซื้อกุ้งสดมาใส่เพียอันนี้คือบ่ทันได้อันนี้คัดแล้วบ่จ้ะเอื้อยหรือบ่ทันคัดจ้ะ
ยังไม่ครับ
อ๋อ อันนี้คือบ่ทันคัดกระทะเอาให้เอื้อยเราไปคัดอีกทีนึงเอื้อยเราก็สิไปเอายางออกแล้วก็คัดแยกใส่อยากรู้ว่าอันบานเป็นจังไดมาเบิ่งมันบานจังได๋ล่ะเอื้อยหนูคือบ่เห็นมันบาน
กลางจ้ะ
จ้า
กลาง
นี่แม่
อ๋อ นี่มันแตกออกสีคือบานบ่จ๊ะนี่แตกออกสีคือบาน ราคาสิถูกลงบ่จ๊ะเอื้อยถ้ามันบานจังซี่
จ้ะ
โอ้ยแม่นหนูแยกบ่ออกดอกขายมาหนูก็กินอย่างเดียว
คือเกรดนี่ส่งนอกบ่ได้ครับ
อ๋อ เกรดนี่ส่งนอกบ่ได้ค่ะพี่น้อง เกรดนี่มันแตกออกจังซี่จ้ะนี่มันแตกออกแบบนี้ค่ะ เนี่ยส่งนอกบ่ได้ก็คือส่งในไทยเฮาขายนำตะลงตลาดขายนำห้างจังซี่แม่นบ่จ้ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ นี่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 มันบ่แตก
ยกมาเลย
มันบ่แตกอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่ มันบ่แตกมันตุ่มอยู่จั่งซี้จ้ะ นี่ แคปหน้าจอ
อ่ะเอามา
นี่ นี่จ้ะ อันนี้คือส่งนอก แสดงว่ามันงามแรงแล้วก็ได้มาตรฐาน แม่นบ่คะ อันนี้คือเขาเอิ้นว่าได้มาตรฐานแม่นบ่จ๊ะ ได้เบอร์โทรแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้สิพาคนขึ้นรถ <laughs> เขาเจ้าท่ากินอยู่ <laughs> แดนซงแดนเซอร์คอนวงคอนวอยทีมงานคนขับรถ สร้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาเจ้าท่ากินอยู่ค่ะอ้ายเราสิไปส่งอ้ายคนรอนี่เพิ่นสิไปส่งให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำไปนำกันบ่จ้าอ้าย
ต้องไปรถกับว่าครับ
<laughs> ส่งไปรถเจ้าของแล้วเพิ่นว่าไปค่ะไปค่ะอันนี้แม่นสวนอ้ายแม่นบ่จ๊ะ เฮ็ดหลายอย่างแท้ซั้นเดะ บ่ต้องใช้แม่งอยู่
อืม
แฮง รถนางเอกหยังมาหกคักแท้พี่น้อง เอารถน้องออนออนธิดามาค่ะ มันบ่หักดอกเนาะอ้ายเนาะ
อ่ะ
ปาดหลายแฮง หลายแฮงจ้ะ อันนี้ อ้ายฮักเพิ่นโอนเรียบร้อยแล้วบ่จ๊ะ โอนจ่ายไป สุดยอดบ่พี่น้องอ้ายฮักเกาหลีเราโอนจ่ายเรียบร้อยแล้วพร้อม ให้เรามาเอาซื่อๆปาดหลายแฮงหายากมาเบิ่ง หลายแฮง หลายบักคัก จ้ะขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะอ้ายขอบคุณหลายๆจ้าอ้ายขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องกลับบ้านแพงเราไปซื้อหมูไปแวะซื้อหมูอยู่ซื้อหมู
โอ้ย
ไปแวะซื้อหมูอยู่แมคโครค่ะ แล้วก็ไปซื้อ อิหยังเกาะแครอทเพิ่นว่าซื้อแครอทไปหั่นใส่
หน่อยๆใช่
บางๆมันสิแซ่บว่าซั้นเพิ่นว่ามันสิเข้ากันดีเนาะค่ะบัดนี้เราก็สิไปซื้อแครอทจักประมาณ5 โล แล้วก็ไปซื้อหมู อีก20 โล แล้วก็ ไปค่ะ เข้าบ้านแพงไปพ้อกันอยู่บ้านแพงเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณอ้ายฮักเกาหลีขอให้อ้ายสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะฮักเด้อ